สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัต truck thailand ครับ คลิปนี้มาขนไม้แบบครับ นี่ครับพาคนงานมาครับ เฮ้ยไปรุ่น เอาโทรศัพท์ไปเก็บดิ เอาไปเก็บในรถไป เอ็งนี่ดูแต่โทรศัพท์แหละ เออเก็บไว้เลย เพิ่มไม่ได้เลยดูแต่โทรศัพท์พามาทำงานเนี่ย เอ๊ สเบิร์มนะ เอา ดึงขาเครน เนี่ย ดึงออกมา เออเอาดึง เอ้ยดึงแรงๆดิ โอ้ยดึงอะไรตรงนั้น เอ็งดูที่ดึงดิดูดึงตัวไหนดูสิที่ดึงอ่ะ ดี เออบีบ ดึงออกมา ปลดล็อกตัวนี้ก่อนดึงตัวนี้มาวางไว้นี่ ดึงมาดึงออก ดึงตัวนี้ออกมาดิดึงออกมาดึงเออหมุนมาไว้ตรงนี้ พอปล่อยดึงออกมา อุ้ย ไอ้วัยรุ่นเอ้ย เอาไปหาไม้มา มารองฐานเนี่ย นู่นขึ้นไปเอามาอยู่บนรถนะไม้ ไม่ถ้อยเท่าไหร่ครับ พามาทำงาน ถือแต่โทรศัพท์ดูแต่โทรศัพท์เลยนี่ โอ้ โอ้สิบสองโล ลองฝั่งนี้ฝั่งเดียวพอ ฝั่งเดียว ฝั่งนู้นไม่ต้อง ลองอะไรสูงแท้ลองอย่างนี้นี่พอเอา เอา กดอันนี้ลงมา กดตัวไหน กดลงเอากด กดลงเออแรงแรง แรงแรง อุ้ยกดแรงแรงว่ะ ดึงแรงแรง โอ้ยมีแรงหรือเปล่าเนี่ย เอาเอาเอาเร็วเร็วเร็วเอาลงให้ได้เร็วเขาจะทำงานแล้วกด ขึ้นขึ้นขยมเลย ขึ้นขยมนี่ ขึ้นเลย โอ้ เฮ้ยทำไมมันไม่ลงวะ นู่นเขากดอยู่นู่น โอ้
ไหนอ่ะ
นี่นี่อันนี้ อันนี้ดึงดันมันนี่ ดันไป ดันดูดิมันลงไหม ไม่ใช่ไม่ใช่พิษอ่ะข้างบนข้างบนข้างบน ข้างบน เออ <laughs> โอ้ตลกเอาไว้รุ่นไว้ บอ โอเค ตรงนี้ไม่ต้องหรอกมั้งเนาะ เพราะว่ามันมีช่องนี่อยู่ ใช่ไหม ที่เราวางแนวตัดไปอย่างงี้ เดี๋ยวเรียงก่อนครับเรียงก่อน เรียงดีๆเลยยกทีเดียวเยอะๆเลย ดับเครื่องก่อนดีกว่า เอาช่างแซม อยากลองดูครับ เป็นไหมอ่ะ ขับไมโครเป็นต้องขับเครนเป็นดิ อันนี้ยกกระบอกก่อน นี่ยกกระบอก อันนี้ปล่อย ปล่อยรอก อันนี้ชัก นี่หมุน เอา ลองดู เป็นอยู่ไม่ยากหรอกคนขับแมคโครเป็นต้องขับอันนี้เป็นครับ อ่าดีดี อักเซมหัวชีดดูเลย อย่า อีกอีก อ่าปล่อยสลิงลงมา พอ
ละแก้โต
อืมธรรมดาเนาะ กูแต่เชือกนี่เดี๋ยวจะขาดนี่ ขาดไหมนี่ ฮะ แม่นวะ ยาไม่ขาดวะเดี๋ยวรอดูครับ ทวงดีหรือยังนี่
เอา โอ้ย
อุ๊บ ว้า วู้ แน่นอนจริงเลย ประมาณกี่โลเนี่ย
ไม่กิโล
พอพอชนแล้วชนแล้ว ยกกระบอกขึ้น
ยกบอกขึ้น
เอาเอา <laughs>
ยังหลงยังหลงอยู่ใหม่ๆพอพอ
พอ
ค่อยเลี้ยงไปค่อยไป
เบาเบาเบา
อ๋ออย่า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 เกี่ยวขามา ไปเลย
หมุนไปหมุนไป ไปรุ่นขึ้นไปบนหางไป หมุนไปหมุนไป เอาลายนี้ด้วย ลายอย่างนี้ ลายอย่างนี้ ครับ ใส่ให้มันได้สามแถวอ่ะ หนึ่ง สองสามแต้มยืดไปโน่นเอง ลงสลิงหน่อยสลิงมันสั้น วางสลิงหน่อย อ่าวางอีกวางอีก เอายืดไป เอาเกือบไปถึงไฟท้ายแหละนั่นน่ะ เอาไปเก็บถึงไฟอ่ะ
สายหน่อยสายหน่อยเอาไป
อ่ายืดไป ยืดไป
ไปยืดไปยืดไปหลังอีก ยืดไปยืดไป
อีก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  อีก พอวางเลย ค่อยค่อยค่อยๆ วาง เอาเอาเอา งงงง และ โอ้มึง ได้ไหมสี่แถวนี่ ได้สามบ่ ขึ้นไปยกเหล็กนั้นพิงนั่นหน่อย เหล็กเนี่ยเอาพิงไปนู่น ยกพิงไปนู่นเลย เออ เออวางพิงไป
ไหวไหมไม่ไหวอยากได้เบียร์อีก
พิง ถอยเนี่ยเอาดึงข้างล่างถอยหน่อย ดึงข้างล่างถอยหน่อย โอ้ขยะเยอะ พอนั่นแหละ แล้วเลย เอาเรียงงี้ครับ
แกนี่จ้าเลยเกินอะเป็นจ้าใหญ่ โอ้ย
ได้กี่แถวอะ หนึ่ง สอง
มันจะอ้อยนะ
สาม
ลัง เออไม่เกินได้หรอก นี่น่ะ ว่า ไอ้ยา
โอ้ถ้าได้สี่แถวมึงเลยเนาะ
ได้ที่เจ๋ง
ได้ไหมสี่แถวนี่ เกือบได้นะสี่แถวนี่ หนึ่งเม็ดวะ ฮะ เม็ดยี่ นี่หนึ่ง สอง สาม ได้อยู่นี่ได้อยู่ เดี๋ยวดับเครื่องก่อนประหยัดน้ำมันครับ ช่วงที่เขาเรียง เออตาก็ไม่ยอมเรียงรอเลยเนาะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม